สวัสดีครับ นี่คือเป็นถนนเส้นใหม่นะครับ หมายเลข สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันวิ่งลงไปเรื่อยๆก็จะไปโผล่ข้างๆมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ตรงนครนายก
อุ้ยสวยจัง
อืม
เปิดสะพาน
เดี๋ยวให้ดูด้าน
สะพานชมวิวเลยนะ
ใช่
ถนนสวยนะถนนไฟดีเลย
โอ้ยแต่อันตรายว่ะพอขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเลยนะ
นะเออนะ
แล้วหักซะด้วย
ถนนระดับ
แล้วก็คอสะพานไม่ดีด้วย
ระดับไม่ได้
โอ้โห คนแจกแต้มเยอะเหมือนกันเว้ย
ระดับไม่ได้
ตลาดนัด มีตลาดนัดด้วย
อืมไปสนิท
เฮ้ยปลาสลิด
นี่บอกบ่อปลานะเป็นบ่อปลา
ซื้อไปพ่อเดียวเหรอ
เอาปะ
เออ เนี่ยนะมีอีกหลายอันเลย
ดูไว้
ไอปลาสลิดบางบ่อป่ะ
เออ ปลาไส้เด็ด ไม่รู้ปลาไงไม่รู้เนี่ยปลาน้ำเปรี้ยว
เจอตรงไหนก็จอดแวะได้เลยนะ
อืมอืม
ซื้อสักโลหนึ่ง
อืมไปแบ่งๆกัน
อยุธยามีโรตี นครนายกมีปลาสลิด หมึกทอดย่างสายฟ้า
เอารถไฟอยู่นี่
เออสถานีรถไฟเหรอ
อ๋อฟุตบาทนะปั่นจักรยานได้แล้ว ใจจังเลย
ใหญ่ดีนะ
อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห อย่างกับบ้านย่าเลย มีองค์แบบสมัยโบราณด้วย โอ้โห
จุดตรวจสัตว์โอ้โห สัตว์อะไรเนี่ยมองเขตกักกันโรคอะไรอย่างเงี้ย
พวกที่ขนไก่ ขนเป็ด ขนหมูอะ
งานนี้นะ
ข้ามจังหวัดมันต้องมีโดรน
ใช่แบบไม่รู้ ดูก่อน
อะไรนะ
อันนี้คอหมูย่าง
คอหมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่
คอหมู ไม่ใช่
อ๋อ แสดงว่าโซนปลาสลิดหายไปแล้ว นี่ นี่คือตลาดนะเนี่ย โอ้โห
นี่ลายลา
ดูบ้าน ดูบ้านคนแถวนี้เนี่ย
เออ น่าสนใจจังเลย
เออ
สวยๆนะ บ้านไทย
โอ้โหนกเกาะหลังคา โอ้ หัวคลองเว้ย แถวนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดูถนนต่อดีกว่า ถนนยังขยายได้เยอะดูจากเสาไฟอะ เสาไฟฝั่งซ้าย เสาไฟน่าจะอยู่ริมคลองฝั่งนู้นน่ะ เนี่ยคงขุดดินมาโปะตรงนี้ มีโลตัสด้วยอีกสิบห้ากิโลโอ้โห นี่แถวนี้มันขายปลาหมึกเยอะคนแถวนี้ชอบกินปลาหมึกหรือไงวะเนี่ย ไปข้างหน้าเรา ปลาสลิดป่ะวะ
พอ พอเราจะซื้อปลาปลาก็หายไปไม่รู้มันมีควันคงไม่ใช่ปลาย่างหรอกเจ๊
อะไรว่าคอหมูย่างแน่เลย ไส้กรอก
คอหมูย่างเลยตรงนั้นแขกเพียบเลยนะ
เออแขกเพียบเลยมาขายคอหมูย่าง
สลิมเยอะเลย
เราจะกิน
สลิมเยอะมาก ขายของหมูย่างกันนะ ไปดูสิบล้อต้องจอดอย่างเงี้ย พอไม่ให้ผุอ่ะไม่ให้ผุ ไม่ให้ฝนตกแล้วน้ำไหล ขังเนี่ย เส้นนี้น่าสนใจนะ ถนนผุพังอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ทำดีเว้ย
แต่สีตรงถนนไม่ดีเลยดูดิ หรือยังไม่ตีไว้อย่างเงี้ยยังนะ
ยังไม่ตีหรอกอันนี้แค่แบบขำๆ
แค่แค่แค่ ทำเป็น guideline ไว้ให้
โอ้โห เสาไฟสวยเว้ย
เออจริงๆชอบอย่างนี้มากมากกว่านะไม่ต้องไปซื้อเสาแพงๆที่มีลวดลายเลย
เอาแบบไอ้สากลนะ
เออ
ซิมเพิลง่ายๆเลย
ให้มันเรียบร้อยแค่นั้นก็พอเรียบร้อยนะส่งเขาเรียบร้อย
เออ